สวัสดีค่ะ พบกับเจาะกราฟจับจุดเทรดประจำวันที่ 25 เมษายนนะคะ เราจะเห็นว่าดัชนีแกว่งตัวออกด้านข้างอีกครั้งหนึ่งก่อนที่จะไหลลงต่อนะคะ จนกระทั่งเครื่องมือ MACD กับ Modified Stochastic ที่อยู่ในเขต bearish zone อยู่แล้วเนี่ยก็กลับมาให้สัญญาณลบอีกครั้งหนึ่งนะคะ แนวโน้มยังอยู่ในทางอ่อนตัวนะคะ เพราะฉะนั้นระยะสั้นเราแนะนำ wait and see นะคะ รอจนกว่าจะเกิดสัญญาณฟื้นตัวก่อนเท่านั้นจึงกลับเข้าตลาดนะคะ ไม่อย่างนั้นก็อยู่เฉยๆไปก่อนดีกว่านะคะ เราประเมินแนวรับเบื้องต้นไว้ที่ 1560 และ 1550 จุดนะคะ ส่วนแนวต้านก็ถอยมาอีกนิดนึงค่ะ ถอยมาที่ 1570 ถึง 1575 จุดค่ะ Stock View วันนี้ตัวแรกนะคะ เป็นตัวใหญ่หน่อย PTTGC นะคะ จะเห็นว่าราคาก็ยังคงยืนอยู่บน EMA 5 วันได้นะคะ ก็ถือว่าค่อนข้างดีนะคะ เป็น bullish อยู่ในระยะสั้น ส่วน MACD กับ Stochastic เนี่ยให้สัญญาณซื้อแล้วก็ปรับค่าขึ้นต่อเนื่องนะคะ แนวโน้มก็อยู่ในทางขึ้น รับที่ 73 บาท 75 สตางค์นะคะ ต้านแรกคือ 76 แล้วก็ถัดไป 77 นะคะ cut loss ที่ 72 บาทค่ะ ตัว MOONG นะคะ MOONG นะคะ ตัวนี้จะเห็นแท่งเทียนค่อยๆ ยกตัวขึ้นทีละนิดทีละหน่อยนะคะ ยก high ยก low ขึ้นมาจนในที่สุดเนี่ยปิดเหนือ EMA ระยะสั้น แล้วก็เครื่องมือ MACD นะคะ ถึงแม้ว่าจะยังตัดต่ำกว่า Signal Line แต่ก็ถือว่ายังอยู่เหนือศูนย์ ยังอยู่เหนือศูนย์นะคะ ก็คือยังอยู่ในช่วง bullish zone ก็น่าจะมีโอกาสฟื้นตัวกลับขึ้นไปได้ โดยมีแนวรับ 7.30 บาทนะคะ ต้าน 7.85 บาทนะคะ ถัดไป 8.35 บาทนะคะ แล้วก็cut loss 7.20 บาท ตัวสุดท้ายนะคะ IHL นะคะ ตัวนี้ราคาเหวี่ยงตัวนะคะ 2 วันก็วิ่งราคาพักตัวเพียง 2 วันก็วิ่งขึ้นมาอีกรอบหนึ่งนะคะ มีสัญญาณซื้อจากเครื่องมือ Modify Stochastic นะคะ แล้วก็ MACD ก็อยู่บน Zero Line Signal Line นะคะ แนวโน้มดีค่ะ ยก Pattern ยก High ยก Low อย่างนี้ก็ถือว่าใช้ได้นะคะ รับนะคะ เท่ากับมุ่งเลย 7.30 บาทนะคะ แต่ต้านไม่เหมือนกันนะคะ ตัวนี้ต้าน 7.75 บาทกับ 8 บาท 10 สตางค์นะคะ ส่วน Cut Loss อยู่ที่ 7.20 บาทค่ะ สำหรับวันนี้มีเพียงเท่านี้นะคะ โชคดีในการลงทุนทุกท่านค่ะ สวัสดีค่ะ